และแน่นอนนะคะมาถึงจังหวัดอุทัยธานีอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการตักบาตรเทโวที่วัดสังกัดรัตนคีรีซึ่งถือว่าเป็นประเพณียิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดอุทัยธานีนะคะเพราะว่าจะมีบรรยากาศที่คล้ายกับพุทธตำนานมากที่สุดนะคะแล้วก็บรรยากาศมีความสวยงามมากๆไปดูภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ากันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะอย่างที่เห็นในภาพก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะคะมาร่วมทำบุญกันเยอะแยะมากมายทีเดียวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือยอดเขาสแกกังก็จะมีพระสงฆ์นะคะที่จำพรรษาอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีห้าร้อยรูปด้วยกันเดินลงมาจากยอดเขาสแกกังซึ่งมีขั้นบันไดทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นด้วยกันนะคะเมื่อเดินลงมาถึงด้านล่างแล้วนะคะก็จะมีขบวนทั้งแปดสายด้วยกันแบ่งออกไปนะคะเพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยร่วมทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นประเพณีที่เขาจัดกันเป็นประจำทุกปีเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่บางคนเนี่ยนะคะบอกว่ามาตั้งแต่สองนาฬิกาคือตีสองตีสามก็มาจองพื้นที่กันแล้วนะคะเพราะอยากจะคือหลายๆคนบอกว่าอยากจะได้แถวที่อยู่ตรงกลางเพื่อที่จะได้เห็นเวลาที่พระเนี่ยนะคะเดินลงมาจากมณฑปบนยอดเขาสแกกรังก็จะมีความสวยงามมากๆคือสีผ้ากาสาวพัสของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นสีทองเหลืองอร่ามเหมือนกับสมัยที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่งดงามมากๆเราสองคนเองก็มีโอกาสได้ไปใส่บาตรตอนนั้นด้วยก็สวยงามจริงๆนะคะก็เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ
ค่ะ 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 ส่วนอาหารนะคะที่นำมาตักบาตรในวันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวปลาอาหารแห้งแต่ว่าที่สำคัญก็จะต้องมี
ค่ะ
ข้าวต้มลูกโยนนะคะซึ่งเป็นอาหารประจำถิ่นข้าวต้มมัดด้วยมีกระยาศาสตร์ด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศก็ถือว่าวันนี้เราสองคนก็ประทับใจทีมข่าวเองก็ประทับใจเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะคะที่เดินมาที่เดินทางมาทำพิธีร่วมกันตักบาตรในครั้งนี้ก็มากันเป็นแบบครอบครัวถือว่าเป็นวันแห่งครอบครัวด้วยนะคะ
อ่าใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ